เดี๋ยวนั้นจังแก้มือรับป่าไม้เมื่อคืนยายเพิ่นเฮ็ดต้มข้าวโพด แหละกรอบนอก
มื้อนี้ ออกงาน ไปปลูกอ้อย ไปปลูกอ้อยให้เพิ่น มื้อนี้วันที่
ที่หนึ่ง
โอ้วันที่หนึ่งเนาะที่หนึ่งกุมภา เออ
เอาแต่ผมลงคลิปมาขึ้นอ้อยก็ลงคลิปเขาบอกไปไม่เห็นบัดเลย เรื่องว่าเอาลงแล้วเดี๋ยวมันเคียงไหม เพราะแต่มันก็ไม่เคียงแล้ว
คุน้อยตัวเอาอีหยังมันก็ออกรถไปหยัง วันนี้ พาอีเขียวไปปลูกอ้อย ออกแต่เช้าเลยมื้อ ออกตั้งแต่เช้าเลย อันนี้เบิ่งเครื่องปลูกอ้อย เครื่องปลูกอ้อย เครื่องปลูกอ้อย ความกว้างของไอ้ของร่องปลูกนี่ห้าสิบเซน
ห้าสิบอ๋อ
ห้าสิบเซน เดี๋ยวตอนไปปลูกนี่สิรีวิวให้เบิ่งอีกทีหนึ่งว่าเราสิปลูกระยะ ความห่างเท่าใด ความห่างก็ประมาณ ไม่เกินเมตรห้าสิบเมตรห้าสิบนี่ สิลำบักใหญ่ การปลูกอ้อย มีถังใส่ปุ๋ยพร้อมมี มีโซ่โซ่นี่สำหรับ ปั่นปุ๋ยลงแล้วก็อีกด้านสำหรับตัด ท่อนอ้อย เวลาเราป้อนอ้อยลง พนักงานเตรียมพร้อมแล้ว